คนแง่งอนกันเหรอ
ใช่
โม้มึง
เมื่อวาน
อะไรแก
เกี่ยวกับ
เอาเล่าเล่าปิดไมค์นะ
หน้ามันมาเลยแล้วหน้ามันพูด
ไม่ไม่ปิดหรือจะเปิด
อุ้ยดีอ่ะเอาแล้วเอาเลยเล่าเลยเล่าเลย
คือเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นี่ทราบเรื่องโอเคเจ้าพิมพ์ เจ้าพิมพ์
เล่าเลยเล่าเลย
เป็นช่องเป็นช่อง
คือเมื่อวานเนี้ย
เขางอนเรื่องอะไรกันวะ
<laughs> เรื่องกินก่อนทีแรก <laughs> มันเป็นเรื่องแบบนิดเดียว
เรื่องกินอีกแล้ว
ใช่มันว่า
เรื่องใหญ่มาก
เราอะทำเฉยไงเราแบบว่า ดูแบบทำเฉยแบบ ทำเฉยอะ
อืม
แต่เราอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเข้าใจไหมคือเราไม่ได้เป็นอะไรเว้ยแต่ เขาก็แบบว่า <laughs> เราก็ไม่ได้หันไปมองหน้าของไงว่าเออเขาจะแบบว่า จะยังไงเราก็เราก็กินของเราไปปกติ
อืม
ทีนี้นั่นแบบว่า จะยังไงเราก็เราก็กินของเราไปปกติ
อืม
ทีนี้นั่นปุ๊บเราก็แต่งตัวไปเล่นลิเกใช่ไหม
อืม
ทีนี้ลูกก็ตั้งใจร้อง feel อ่ะมันเป็นช่วงคาบต่อต่อจากข้างหลังคือข้างหลังอ่ะ หนูว่านิ่งหนู <laughs> และ
อืม อืม อ๋ อ
หน้าเวทีหนูก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวร้องคือก็ตั้งใจร้องไม่ใช่อะไรคือแค่แค่ว่าตั้งใจร้องเฉยๆ
อืม แล้วมัน
แล้ว แล้วมาร้องจบปุ๊บ ร้องเพลงจบปุ๊บ ขอพูดใส่ไหมว่า เอ้ยขออะไรขอหอมแล้วอะไรเขามันเป็นที่หอมใช่ปะ
อืม
เราก็เบื่อเบื่อหรือเบื่อหรือเปล่าอย่างเงี้ยเบื่อหรือยังพูดใส่ไหมอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาได้ยิน นี่ก็เลยมานั่งนึกเออนี่ก็เลยมานั่งนึกเอาหน้าเริ่มไม่ดีแล้วแบบหมายถึงว่าหน้าหนูเริ่มแบบว่า อื่นๆตึงๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อะไรเราก็โอเค เราก็นึกว่าไม่ได้เป็นไรเราก็เออรับรางวัลเสร็จอะไรเสร็จ พอเราจะขึ้นเตียงพอเราขึ้นเตียงไปนั่งปุ๊บ เขาก็นิ่ง
อืม
มองหน้ามองหน้าหนูเราอะ นู่นน่ะชอบทำเฉยชอบทำนิ่ง
ปิดปิดไมค์เหรอ
อืมไอ้เนี้ยปิดหมายพูด นี่ก็เลยมานั่งนึกว่า นิ่งตอนไหนวะ เข้าใจไหมคือแต่แค่ว่าหนูอะเฉยเฉยๆก็คือกินแล้วก็ออกมา
เออ เออ
เนี่ยลิเกมันก็เลยเหมือนแบบเหตุการณ์เชื่อมต่อกันว่าแบบว่าทำไมเราถึงแบบว่า เขายิ้มผมยิ้มให้แล้วหนูยิ้ม
เออเอา เออ
โอเคยังทุกคน
ไม่แย่งของกินกันก็จะอะไรอะไรสักอย่าง
ใช่
มันก็งงเหมือนกันเนาะ
แค่นี้
โอ้มันพอกันเลย
มัน
เออหนู
ไม่มีใครห้าม
งง
ก็หนูก็เป็นหนูหนูก็เป็นไงพี่แต่ว่า
ใครเลย หนักพอกัน
หาเรื่องเป็นเฉยๆไม่ให้มันเงียบ
มันสีสันไงเมื่อชีวิตสงบสุขเกินไปเขาไม่ได้งอนหรอกเขาไม่เคยงอนหรอกแต่แค่ว่าเขาชอบแบบว่า
เออ เออ
งุ้งงิงแบบว่า ชอบทำนี้อ่ะ
เออ
ไม่ต้องเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเออแต่ว่าไม่ได้งอนจริงหรอก
โอ้โห แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละอย่างเงี้ย
เออ
เวลามัน
ได้ไหม อยากจะทำให้เธอเป็นคนโชคดีแต่ก็กลายเป็นฉันที่มันโชคดีกว่ารู้ไหมว่าที่เธอเข้ามามันทำ ให้โลกของฉันเปลี่ยนไป อยากจะทำให้เธอเป็นคนโชคดี แต่ก็กลายเป็นฉันที่มันโชครักเธอขอดูแลใจ
เหมือนกัน มันพอกัน
ท่องไว้แฟนเราเหมือนเราแฟนเราเหมือนเรา
เหมือนกัน มันพอกัน
ท่องไว้แฟนเราเหมือนเราแฟนเราเหมือนเรา
เหมือนกัน มันพอกัน
อะไรวะนะอะไรวะนะอะไรวะนะ อะไรวะนะอะไรวะนะ อะไรวะนะมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย มึง
อยากจะโม้จริงๆ
มือนิดนึง